อัปเดตความรักหน่อย
เออ
คราวที่แล้วมาเป็นไง
ไม่ได้ on กับไม่ได้ on
เกือบแล้วเนี่ยอ่อน
พูดตรงนี้แม่
แม่
ความคราวที่แล้วมาโอ้โหหนูรักเขา
รักมากข้าง
ข้าง
งง
ข้างเลย
รัก
มาก
เขาเป็นคนดี
กำลังจะ on air
เขาสวดมนต์
เขาสวดมนต์
เออ
เขา
ไหว้พระ
หนูรักเขาจำได้ไหม
เออจำ
จำ
หนูรัก
ได้
ได้
เขา เทปยังไม่ออนเลย
ยังไม่ on กำลังจะ
กำลังจะ on air
on air เลย
เลิก
เลิกประกาศเลิก
อีนี่โทรหาอีนี่ก่อนเลยนะ
ใช่
มึงรอให้รอให้รายการกูออกก่อน
อ๋อ
เพราะตอนที่มึงสัมภาษณ์ไว้อะ
ไม่ใช่คือเราอ่ะบินไปที่ชเวดากองไง
ไปพม่า
แล้วคนอื่นไปขอยักษ์ของานขอให้นู่นให้หนูขอขอให้คนไม่ดีออกไปเท่านั้นแหละเครื่องยังไม่แลนเลยนะป้าไปเลย
เออ ไปเลยอีนี่เลยบอกว่ายื้อไว้สักให้รายการมัน ออนไปสักสองชั่วโมงได้ไหมล่ะ
แล้วไปประกาศ
แล้วค่อยประกาศได้ไหมเพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นน่ะ หนูว่าพูดเลยแล้วเขาเขามารอด้วยเขา
อืม
เขาเขานั่งสวดมนต์รออยู่ข้างล่าง
มารอ แล้วหนูก็รักเขาแล้วเขาเรื่องราวคือมันไม่ happy
ไม่ work ไม่เลิศละ
ไม่เลิศ
ก็เลยไม่ได้ดูเลยว่าใครเกิดปีอะไร
อ่าเห็นไหมแป๊บเดียวเรื่องราวมันเปลี่ยนเร็วมากนะ
มันเปลี่ยนเร็วเลย
ล่าสุดยกให้มันเป็น สิบ จี แล้วนะแม่แพท แปด จี กับน้องน้ำ สิบ จี เร็วกว่ากูอีก
จริงจนทุกวันนี้ก็คือยังไม่มี
คือตอนนี้นะกำลังจะบอกวันนั้นน่ะที่มานั่งสัมภาษณ์กันวันนั้นน่ะวันนั้นหนูโฟกัสเรื่องความรักมาก
อืม
เออ
หนูรักเขาหนูอยากมี
เปลี่ยน
หนูอยากแต่งงาน
ครอบครัวหนูอยาก
ใช่อยากแต่งงาน
กับเข
จำได้ไหม
จำได้
า
แต่มาวันเนี้ยทุกอย่างเปลี่ยน
เออ
เพราะว่า
เพราะหนูอยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว
อืม
ก็อยู่มันก็อยู่ได้นะพี่แพทมันก็ไม่ได้แบบมันก็ไม่ได้เหงาอะไรนะบ้านเราก็คนเยอะอะ
แสดงว่าตอนนี้ไม่โฟกัสเรื่องความรัก
ไม่
ไม่เชื่อ
จริงๆสาบาน
อุ้ยอะไรทำให้
เวลาไปมูขอเรื่องอะไรตอนนี้
ขอเรื่องเงินถ้าแต่ก่อนที่เปิดไพ่กับพี่แพทหนูจะเปิดเรื่องความรัก
ก่อน
ตอนนี้คือเงินเท่านั้นที่ knock everything ค่ะ
เงินเท่านั้นเฮ้ย
แม่ทำอะไรให้เขาเปลี่ยนไปเนี่ยแม่ให้กินอะไรผิดปะ
เออ ไม่แล้ววันนั้นนะคือเหนื่อยมากกลับบ้านไปบอกพี่สาวว่าวันนี้หนูเหนื่อยมากพี่บอกเออดีแล้วที่มึงเหนื่อยแบบเนี้ยดีกว่าไม่มีอะไรทำนะดีกว่ามึงมาบ่นกับพี่ว่าพี่แพทหนูว่างจังไม่มีอะไรทำก็แบบเออจริงชีวิตกูก็มีค่านะเออดูมีอะไรทำแบบวันละสิบยี่สิบอย่างอ่ะเออมึงก็เก่งนะอะไรอย่างเงี้ย
เอ อโฟกัสเรื่องงาน
เออก็เลยแบบ
ก็แปลว่าถ้ามีคนดีๆเข้ามาจะไม่มอง
หนูจะดูก่อน
ขอย้อนกลับไปห้าปีที่แล้ว ขอย้อนกลับไปก่อน
เอาเลยบอกว่าช่วง
เออ
หนูจะดูก่อน
ช่วงนี้
น้ำสดมากี่เดือนกี่
เออ
ตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนเนี้ย
เพดาน นานอยู่นะ
อุ้ย
นานสุดในชีวิตเลยหรือเปล่า
อะไรนะนาน
สุด
นั่น
สุด
สุด
ปกติไม่เคยแห้งขนาดนี้
อืม
ตอนนี้คือแห้งมากแต่แบบก็ไม่เป็นไรเอาน้ำฉีดได้
อืม ก็คือกำลังจะบอกว่าตอนนี้ไม่โฟกัสเรื่องนี้แล้ว
ตอนนี้
อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนหรือเป็นเพราะว่ามันไม่เลิศเลยก็เลยรู้สึกว่าเออเปลี่ยน
เออ เพราะมันไม่เลิศเลยแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันผ่านจุดที่มันลำบากอะพี่แพทเข้าใจจุดที่มันลำบากของหนูป้าแต่หนูอาจจะล้มแบบโดยที่มีครอบครัว support แต่ถ้าในวันนั้นที่หนูล้มแล้วไม่มีครอบครัว
อ่า
support อะหนูอาจจะแบบสเปะสปะหรือแบบตอนนี้หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะต้องไปแบบอยู่ที่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือล้มที่พูดถึงเนี่ยล้มยังไง
ล้มคือแบบมีนี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
จากเคยขับพอร์ช
เออจากเคยขับพอร์ชก็เปลี่ยนเป็นขับฟีโน่กลับไปขับสกูปปี้เป็นมรดกคันเดียวที่แม่ทิ้งไว้ให้ไงสกูปปี้สีขาวอ่ะเรียนจบม หกแม่ก็ทิ้งไว้ให้เลยจำไม่ได้หรอก็ยังขับอยู่ทะเบียนสามสองอ่ะ
หมายถึงว่าล้มไอ้ตรงเนี้ยคือล้มจริงๆนะ
ล้มจริงๆ
แต่ว่าแค่เขารู้สึกว่าเขาโชคดีที่เขามีครอบครัว
ใช่